น้องน้ำฝนคนนี้จะชนะหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ <laughs> แล้วรอบประกวดหญิงคนที่2คุณน้องกัญญารัตน์กรสุทธินันท์ชื่อเล่นว่าน้องไอติมว้าวน่ากินจังอายุ19ปีฉายาของเธอก็คือหน้านิ่งสิงคนดู
สวัสดีค่ะ ไอติมกัญญารัตน์กรสุนินันท์จากอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหมายเลข2ค่ะ
ปัจจุบันน้องไอติมเรียนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีโน่นแน่กรรมการแนะนำเธอว่าตอนร้องเพลงนั้นปลายเสียงน่าจะแผ่วและให้ไปฝึกแบ่งลมหายใจมาให้ดีๆเลยนะคุณน้องเอาฝึกเยอะๆนะคุณน้องช่วยได้ รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเธอมาพร้อมเพลงรักเพลงคิดถึงและส่งแฟนขึ้นรถไฟใครเป็นแฟนคลับก็ขยับมาเชียร์กันหน่อยเร็ว
ติมก็ขอให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดช่วยเป็นกำลังใจให้ไอติมด้วยนะคะไอติมหมายเลข2ค่ะขอบคุณค่ะ